ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้เราเดินทางมาเที่ยวกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ก็ว่าจะมาตามเก็บแลนด์มาร์คของนครนายกนั่นก็คือเขาช่องลมค่ะ เราออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้านะ แวะนั่นแวะนี่ก็ไปถึงประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ เรียกได้ว่าที่จอดรถแทบจะเต็มหมดแล้วนะคะ ใครเอารถมาสามารถเอาขึ้นไปจอดที่สันเขื่อนได้เลยนะ ไม่เสียค่าจอดรถค่ะ เดินตรงเข้าไปนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นจุดจองเรือค่ะ ก็ให้ใครสักคนวิ่งไปจองก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยไปหาที่จอดรถค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อคนนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ สามารถนั่งได้นะ เรือลำหนึ่งก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ คนเลยละค่ะ ส่วนใครจะเหมานะ เขาก็มีลำเล็กนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป แล้วแต่ขนาดของเรือค่ะ จองคิวลงเรือแล้วรอสักพักค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเรียกว่าให้ขึ้นเรือได้แล้วค่ะ เราไปเที่ยวในเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนนี้น้ำก็จะน้อยๆหน่อยค่ะ ก็จะต้องเดินลงบันไดไปไกลเลยทีเดียว ในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาจะแวะให้เราเที่ยว สอง จุดค่ะ จุดแรกเขาว่ากันว่าเป็นจุดต้นน้ำค่ะ โดยน้ำเนี่ยจะไหลมาจากเขาใหญ่กันเลยทีเดียว ลงจากเรือก็เดินกันยาวๆเลยค่ะ ด้านขวาจะเป็นธารน้ำค่ะ แต่ว่าพื้นเนี่ยก็จะมีความนิ่มๆลื่นๆ ก็เดินระวังระวังกันนิดนึงนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เขาจะให้เวลาเราเดินเที่ยวอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ถ้าเราเดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปจนถึงต้นน้ำซึ่งก็คือน้ำตกผางามงอนนั่นเองค่ะ แต่ด้วยเวลาจำกัดนะคะ เราไม่สามารถเดินไปถึงน้ำตกได้ค่ะ พอถึงเวลาครบครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องขึ้นเรือไปที่จุดที่สองต่อกันแล้วล่ะค่ะ จากจุดแรกนะคะ ไปจนถึงจุดที่สอง เรานั่งเรือต่ออีกประมาณไม่น่าจะเกิน สิบ นาทีค่ะ ก็ถึงจุดนี้แล้ว จุดที่สองก็คือจุดที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่น้ำตกเขาช่องลมค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยเรือจะสามารถขับผ่านเข้าไปถึงน้ำตกได้เลยละค่ะ แต่ว่าเรามาในช่วงน้ำน้อยนะ ก็ต้องมีความปีนป่ายผ่านโขดหินขึ้นไปหน่อยค่ะ จุดนี้นะคะเขาจะให้เราเดินเที่ยวอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ก็ถือได้ว่าคุ้มเลยละค่ะ เพราะวิวดีมากๆ ใครที่มาเที่ยวช่วงก่อนหน้าฝนตกหนักๆนะคะ ก็จะเห็นวิวโขดหินแบบนี้ แต่ถ้าใครมาหลังกันยายนไปแล้วที่ฝนตกหนักมากๆ โซนตรงนี้ก็คือจะน้ำท่วมหมดเลยนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าเรือจะเข้าไปใกล้น้ำตกได้มากขึ้นค่ะ ก็ไม่ต้องเดินปีนป่ายแล้วก็เดินไกลๆแบบช่วงน้ำน้อยแบบนี้ ส่วนใครมาช่วงน้ำน้อยแบบเรานะคะ ก็ต้องเดินไกลกันหน่อยกว่าจะไปถึงน้ำตก ส่วนเราขอยอมแพ้ก่อนค่ะ ไว้รอหลังหน้าฝนค่อยเจอกันใหม่น้ำตกเขาช่องลมค่ะ ก่อนขึ้นเรือกลับนะคะ ก็แวะซื้อน้ำแล้วก็แวะจกพุงเด็กเฝ้าร้านสักนิดนึงค่ะ เรานั่งเรือกลับกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีได้ค่ะ ก็จะถึงสันเขื่อนค่ะ รวมระยะเวลาในการล่องเรือเที่ยวเขื่อนนี้ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ แต่จุดที่เหนื่อยที่สุดคือจุดนี้ค่ะ จุดที่เราต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อไปถึงสันเขื่อนนั่นเอง เรียกได้ว่าแดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย หอบแหกๆกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย